สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวว่าทางด้านสโลวาเกียนั้นจะขัดขวางยูเครนจากการเข้าเป็นสมาชิกพันธมิตรองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตและจะยืนหยัดจุดยืนนี้ด้วยการตัดสินใจหยุดป้อนอาวุธแก่ยูเครน โดยชี้บอกว่านำมาซึ่งความขัดแย้ง และก็เกิดการปะทะระหว่างทางด้านนาโตกับรัสเซียซึ่งอาจจะกลายเป็นจุดกำเนิดสงครามโลกครั้งที่สาม ความเห็นดังกล่าวเกิดขึ้นจากทางด้านนายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตฟิโก้ผู้นำของสโลวาเกียนะครับก่อนหน้านี้เขาได้พบปะหารือกับทางด้านเดนิชไมฮาวนายกรัฐมนตรีของยูเครนในเมืองอุสโกรอสทางตะวันตกของยูเครนทั้งนี้โรเบิร์ตฟิโก้เน้นย้ำว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้ของเขามีจุดประสงค์ด้านมนุษยธรรม และสัญญาว่าจะสื่อสารอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับท่าทีของสโลวาเกียที่มีต่อยูเครนในประเด็นต่างๆหนึ่งในนั้นรวมถึงความเป็นไปได้ในการเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปรวมถึงสมาชิกของนาโต โรเบิร์ตฟิโก้บอกว่าผมจะบอกกับเขาว่ามีหลายสิ่งที่เรามีความเห็นต่างกันโดยสิ้นเชิง ผมจะบอกกับเขาว่าเราเคารพพวกเขาในเรื่องที่เขาจะเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปแต่พวกเขาต้องทำตามเงื่อนไขต่างๆพร้อมอธิบายว่าสถานการณ์หนึ่งซึ่งมีประเทศใดไม่สามารถทำตามข้อบังคับต่างๆสำหรับการเข้าร่วมสหภาพยุโรปแต่ยังได้เข้าร่วมสหภาพยุโรปเป็นสิ่งที่สโลวาเกียนั้นไม่อาจยอมรับได้นอกจากนี้เขายังปฏิเสธความเป็นไปได้ใดๆที่ยูเครนนั้นจะเข้าร่วมนาโตโดยยืนยันว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีแต่จะก่อให้เกิดหายนะระดับโลกสืบเนื่องจากความเป็นไปได้ของการเผชิญหน้ากันระหว่างทางด้านนาโตกับทางด้านรัสเซีย โรเบิร์ตฟิโก้รับปากว่าจะเน้นย้ำกับชไมฮาว่าการหาเสียงเลือกตั้งนั้นเขาได้หาเสียงและจะหยุดจัดส่งอาวุธแก่ยูเครนและการตัดสินใจดังกล่าวยังคงมีผลอยู่อย่างไรก็ตามข้อจำกัดนี้จะใช้กับเฉพาะความช่วยเหลือด้านการทหารภาครัฐและอาวุธยุทโธปกรณ์จากคลังแสงของประเทศเท่านั้นแต่บรรดาบริษัทผู้ผลิตอาวุธทั้งหลายยังคงมีเสรีภาพในการขายอาวุธแก่ยูเครนได้ตามที่ต้องการหากว่าบริษัทสโลวาเกียไม่โกยเงินบริษัทต่างๆของอเมริกาก็จะเป็นฝ่ายโกยเงินนี่คือสิ่งที่โรเบิร์ตฟิโก้นั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ก่อนหน้าที่โรเบิร์ตฟิโก้นั้นจะเข้ารับตำแหน่งหลังจากพรรคของเขาได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สโลวาเกียเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนลำดับต้นๆของยูเครนจัดหาอาวุธล้ำสมัยอย่างสุรุ่ยสุร่ายมอบให้กับยูเครน ในนั้นรวมถึงเครื่องบินรบและระบบต่อต้านอากาศยานแต่ว่านโยบายของรัฐบาลชุดก่อนทำให้ยุทธศาสตร์กลาโหมของประเทศได้รับความเสียหายอย่างมากจากคำกล่าวอ้างของโรเบิร์ตคาลินัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาบอกว่ารัฐบาลชุดเก่าทำให้เราไม่เหลือระบบป้องกันภัยต่อต้านอากาศยานไม่เหลือเครื่องบินประจันบานและเราไม่มีแม้กระทั่งเงินเจ็ดร้อยล้านที่ตกปากรับคำสำหรับเครื่องบินมิกที่รัฐบาลได้ส่งมอบให้กับยูเครนเช่นกันนั่นคือสิ่งที่รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของสโลวาเกียนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ความเคลื่อนไหวนี้จึงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองเพราะก่อนหน้านี้โรเบิร์ตฟิโก้นั้นหาเสียงเอาไว้ชัดเขาจะไม่ช่วยเหลือยูเครนอีกต่อไปและสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสารกับทางด้านเดนิชไมฮาวนายกรัฐมนตรีของยูเครนก็ยังคงอยู่ในทิศทางเดิมนั่นก็คือไม่สนับสนุนยูเครนเป็นชาติสมาชิกนาโตและจะไม่ส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนอีกต่อไปครับ